ถ้าพูดถึงเสน่ห์ของกีฬาลีลาศจะต้องบอกเลยว่าลีลาศเนี่ยมันเป็นทั้งกีฬาแล้วก็เป็นทั้งศิลปะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักกีฬาลีลาศเนี่ยนอกจากใช้พละกำลังแล้วก็ยังต้องใช้ความพลิ้วไหวในร่างกายของเราที่สำคัญเลยกีฬาลีลาศเป็นกีฬาที่สนุกสนานค่ะ อยากให้มาเต้นลีลาศกันค่ะ
ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้มาลงแข่งกีฬาลีลาศครับพอแข่งขันเสร็จแล้วเนี่ยก็รู้เลยว่ากีฬาลีลาศเป็นกีฬาที่ให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับแล้วก็สร้างเสริมบุคลิกภาพให้ดีขึ้นครับเห็นเลยว่าจริงๆแล้วในกีฬาลีลาศเนี่ยไม่ใช่กีฬาที่จะมีผู้ใหญ่มาร่วมแข่งขันอย่างเดียวครับเพราะว่าเด็กวัยรุ่นหรือว่าเยาวชนเนี่ยเยอะมากครับผมก็ต้องขอขอบคุณสมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทยด้วยครับที่ให้โอกาสผมมาเป็นตัวแทนที่จะบอกต่อเยาวชนว่ากีฬาลีลาศเนี่ยน่าสนใจยังไงด้วยครับ เราสองคนนะครับก็เป็นตัวแทนเยาวชนครับอยากจะมาเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมนี้ครับ
การแข่งขันกีฬาลีลาศนานาชาติระดับอาชีพ WDSF Professional Division 2013 และการแข่งขันกีฬาลีลาศชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2556 ตื่นตากับครั้งแรกของการแข่งขันประกวดกองเชียร์ลีลาศระดับมหาวิทยาลัย พร้อมทั้งร่วมเชียร์2คู่เต้นขวัญใจมหาชน โซ่ไอซ์ไบรท์เนสกับการร่วมแข่งขันกีฬาลีลาศครั้งแรกของพวกเขา
คือมันเป็นการเต้นที่แบบว่าต้องดูดีครับ body อะไรนี้ต้อง smart
อย่าลืมมาเชียร์พวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะ
ครับผมมากันเยอะๆนะครับผม
สนุกครับเหมือนเป็นอะไรใหม่ๆที่เราได้ทำครับ
เราก็จะซ้อมกันอย่างหนักเลยทีเดียว เชิญชวนทุกๆคนนะคะ ไปเป็นกองเชียร์พวกเราเยอะๆค่ะ เพราะพวกเราก็เต็มที่มากๆเลยค่ะ
พบกันได้ 27 และ 28 เมษายนนี้ณอาคารกีฬาเวท 1 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร
ค่ะรายการดีๆอย่างนี้ต้องห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ มากันเยอะๆนะคะ
ครับเจอกันครับ
ขอเชิญรับชมการแข่งขันกีฬาลีลาศนานาชาติระดับอาชีพ WDSF Professional Division 2013 และการแข่งขันกีฬาลีลาศชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2556 อย่าพลาดพบครั้งแรกกับการจับคู่ร่วมแข่งลีลาศของศิลปิน AF9 ขวัญใจมหาชน นำโดยโซ่ไอซ์ และไบรท์เนส ในภาพลักษณ์ใหม่ที่คุณไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อน ตื่นตากับการแข่งขันประกวดกองเชียร์ลีลาศระดับมหาวิทยาลัย ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความประทับใจ 27-28 เมษายนนี้ ณ อาคารกีฬาเวท 1 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร บัตรราคา 100 บาททุกที่นั่ง ร่วมสนับสนุนโดย
พวกเขาทั้งสี่ กับประสบการณ์ครั้งใหม่ True Vision ขอเชิญเหล่าแฟนคลับร่วมเชียร์2คู่เต้นขวัญใจมหาชน โซ่ไอซ์ไบรท์เนสกับการร่วมแข่งขันกีฬาลีลาศครั้งแรกของพวกเขา
4 คนนี้นะคะ จะมาเริ่มต้น basic การเต้นลีลาศ
เป็นครั้งแรกด้วยที่พวกเราทั้ง 4 คนเนี่ยจะมาจับคู่กัน
ระหว่างไบรท์เนสค่ะ
กับโซไอค่ะ
ในการแข่งขันกีฬาลีลาศนานาชาติระดับอาชีพ WDSF Professional Division 2013 และการแข่งขันกีฬาลีลาศชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2556 พร้อมทั้งตื่นตากับครั้งแรกของการแข่งขันประกวดกองเชียร์ลีลาศระดับมหาวิทยาลัย พบกันได้ 27 และ 28 เมษายนนี้ ณ อาคารกีฬาเวท 1 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร
ให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะคะ
มา